อะไรอะไรก็ดีที่จานแสนชัย เสียงปรบมือดังๆครับนี่คือความ เจริญรุ่งเรืองนะครับในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องนะครับ โอกาสนี้
ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คิดทอดขวัญใจคนจน ที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลายที่ยังจำได้ใต้ต้น เคยลืมสบตาสัก วัน รำพันให้หัวใจคนเก่ารำพันให้หัวใจคนเก่าเลยมานั่งโศกเศร้าคอยเจ้าอยู่นาเดี๋ยวขึ้นฟ้าที่ฟ้าเห็นเงินหมุนหัวใจเคยลงจมลงมีใครได้ เป็นจังใดหัวใจห้อยแหงเป็นจังใด จันเรไรร้องมากลางทุ่งดอกจานที่มารำพันเดียวได้ไร แฟน เจ้าดอกจานเคยบานกลาง เที่ยวมาท่าสัญญาของเก่ายังคอยท่าสัญญาของเก่าเห็นผู้สาวละบานไผนั้นบ่สนหนีบ่พ้นความเก่าความหลังย้อนความหวังกำลังหมดผ่านในใจอาย ปันใจไปให้ใครเขาครองปล่อยให้ รักต้นจานสังหารอาย
ครับเสียงปรบมือครับเสียงปรบมือดังๆครับขอบคุณชุดการแสดงอะไรอะไร
ดอกแอบเจ็บใจหลายแต่เศร้าก็สายบ่เห็นอายมาบ้านผีสิงน้องก็ย่างตามหาเที่ยวไปถึงชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้สบตายาเสนาว่ายันเจ้ารอหากบ่เห็นพัดมาพออายบ่รอให้รอ อยู่ข้าง นัดกันอยู่ทางไสเดินนัดกันอยู่ทางไสเดินก็เลยมาเจออยู่ทางเดิน
เคยลืมสบตาสัก วัน รำพันให้หัวใจคนเก่ารำพันให้หัวใจคนเก่าเลยมานั่งโศกเศร้าคอยเจ้าอยู่นาเดี๋ยวขึ้นฟ้าที่ เห็นเป็นหัวใจเลยลงตัวมีไปได้เป็นจังใดหัวใจห้อยแหงเป็นจังใด เที่ยวมาทาสัญญาของเก่ายังคอยทาสัญญาของเก่าเห็นผู้สาวละบ้านไผนั้นบ่สนมีบ่พ้นความเก่าความหลังย้อนความหวังกำลังหมดผ่านในใจอาย ปันใจไปให้ใครเขาครองปล่อยให้
ครับเสียงปรบมือครับเสียงปรบมือดังๆครับขอบคุณชุดการแสดงอะไรอะไร
ดอกแห่งเจ็บใจหลายแต่เศร้าก็ใสบ่เห็นอายมาบ้านผีสิงน้องก็ย่างตามหาเที่ยวไปถึงชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้สมลายางเสนาตาขันเจ้ารอหากบ่เห็นขันบ่พออายบ่รอ ให้รอ อยู่ข้างเอง นัดกันอยู่ทางไสเออนัดกันอยู่ทางไสเออก็เลยมาเจออยู่ทางเด่นบึง